สวัสดีค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะดิฉันนางสาวน้ำทิพย์ ศรีนิลนะคะรหัสนักศึกษา643333094นะคะหมู่เรียนที่ 61/57 นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็จะมาพูดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวชุมชนนะคะรวมไปถึงความหมายหลักการองค์ประกอบนะคะแล้วก็การยกตัวอย่างชุมชนมาหนึ่งชุมชนด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเขามีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะการท่องเที่ยวชุมชนนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ community based tourism นะคะซึ่งเป็นการท่องเที่ยวนะคะที่เหมือนกับว่าเน้นชุมชนนะคะเป็นรากฐานนะคะในการพัฒนาการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะโดยองค์การการท่องเที่ยวโลกเนี่ยเขานะคะได้อธิบายนะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยไว้ว่าเป็นการท่องเที่ยวนะคะที่เหมือนกับว่านำมามีพัฒนานะคะทำให้เกิดประโยชน์นะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาต่างๆให้แก่ชุมชนนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการวางแผนการพัฒนาจัดการที่ดีแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวนะคะก็จะเกิดทำให้มีอาชีพในชุมชนนะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสทำให้เกิดธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นการนำเที่ยวหรือว่าโฮมสเตย์ต่างๆด้วยนะคะซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตนะคะของคนในชุมชนเนี่ยมี เหมือนกับว่ามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมีการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมชาติโบราณคดีเอ่ยหรือว่าประวัติศาสตร์ศิลปะเอ่ยหรือว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรม งานหัตถกรรมเอ่ยนะคะแล้วก็ยังช่วยในการทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจที่จะมาท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้การท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยค่อนข้างมาแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลักการการท่องเที่ยวชุมชนนะคะซึ่งหลักการการท่องเที่ยวชุมชนนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด10หัวข้อด้วยกันนะคะหัวข้อแรกนะคะนั่นคือชุมชนเป็นเจ้าของนะคะหมายความว่ายังไงนะคะ การเป็นเจ้าของนะคะที่ทำให้คนในชุมชนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่ามีความสำคัญนะคะก็คือเหมือนกับว่าทุกคนในชุมชนเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมนะคะทั้งหมดเลยนะคะไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีความหวงแหนนะคะในทรัพยากรธรรมชาติวัฒนธรรมเอ่ยประเพณีนะคะแล้วก็รวมไปถึงวิถีชีวิตด้วยนะคะแล้วก็ยังมีความเหมือนกับว่ามั่นใจในการบริหารจัดการนะคะเพื่อความยั่งยืนทำให้การท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยมีความเป็นไปได้ต่อยอดไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะคะแล้วก็ยังทำให้มีการเกิดประโยชน์นะคะทำให้ชุมชนเนี่ย ได้มีการดูแลทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ยังทำให้มีการฟื้นฟูนะคะมีการ ดำรงชีวิตของชุมชนท้องถิ่นเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะคะทำให้มีการดูแลควบคุมต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีการทำให้การดำรงชีวิตเนี่ยเป็นไปได้มากขึ้นนะคะแล้วคือมีการใส่ใจธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองนะคะในหัวข้อที่2นะคะนั่นคือในส่วนของการมีส่วนร่วมนะคะในการกำหนดทิศทางแล้วก็การตัดสินใจนั่นเองนะคะก็คือชาวบ้านนะคะก็คือจะเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจแล้วก็มากำหนดทิศทางว่ากิจกรรมควรจะเป็นยังไงนะคะหรือว่าเราควรจะจัดการแบบไหนดีนะคะก็เพราะว่าทรัพยากรทางธรรมชาติแล้วก็วัฒนธรรมของคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมีเหมือนกับว่าจะต้องนำมาใช้ในการท่องเที่ยวเพื่อนักท่องเที่ยวนะคะได้มาศึกษาเรียนรู้นั่นเองนะคะการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือจะมีการส่งผลกระทบนะคะทั้งทางด้านบวกแล้วก็ทางด้านลบนะคะอย่างเช่นทางด้านบวกเนี่ยอาจจะ มีการทำให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาท่องเที่ยวหรือว่าได้เรียนรู้การที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรเนี่ยมากขึ้นนะคะส่วนทางด้านลบเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงไหนนะคะมีทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างเยอะอาจจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยถูกทำลายไปได้บางส่วนนะคะดังนั้นแล้วนะคะคือการมีการส่วนร่วมในการคิดการวางแผนนะคะหรือว่าการปฏิบัติรวมไปถึงการประเมินผลต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะมีการทำให้ชุมชนหรือว่าคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยรับรู้ได้เท่าเทียมกันนะคะแล้วก็มีการตัดสินใจร่วมกันนั่นเองนะคะแล้วก็มาหัวข้อที่3นะคะก็คือในเรื่องของความส่งเสริมความภาคภูมิใจในตนเองนั่นเองนะคะคือการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมีการส่งเสริมความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นในเรื่องของท้องถิ่นเรานะคะมีในด้านนี้ที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยเราก็ควรจะรู้สึกภูมิใจกับมันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงการดำรงชีวิตด้วยนะคะ เมื่อคนในท้องถิ่นหรือว่าชาวบ้านเนี่ยมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเองแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะหรือว่าเรียกได้ว่าเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ การเล่าต่อกันมาได้นะคะว่ากว่าจะเกิดมาเป็นตรงนี้น่ะมันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็ยังทำให้ช่วยนะคะอนุรักษ์ในเชิงวัฒนธรรมพิธีกรรมนะคะหรือว่าความเชื่อหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆได้ด้วยนะคะสำหรับหัวข้อที่4นะคะก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตนั่นเองนะคะก็คือการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะโดยบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้คำนึงถึงเศรษฐกิจนะคะการที่ชุมชนนะคะได้เกิดการท่องเที่ยวโดยชุมชนขึ้นมาเนี่ย ในเรื่องของรายได้เนี่ยจะตัดทิ้งไปเลยนะคะจะเป็นอันดับรองนะคะแต่ว่าการยกระดับทำให้ชุมชนเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นหรือว่า ทำให้ชุมชนนะคะมีทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็การสร้างอาชีพการสร้างรายได้จะเป็นอันดับรองลงมานั่นเองนะคะแล้วก็แต่ว่าเรายังต้องช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยนะคะในเรื่องของสุขอนามัยนะคะหรือว่าอาหารที่พักสุขาต่างๆนะคะเพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยให้ได้ตามปริมาณไม่มากจนเกินไปและก็ไม่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะสูญเสียไปมากนะคะสำหรับหัวข้อที่5นะคะนั่นก็คือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะก็คือ คนในชุมชนเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมนะคะแล้วก็ควบคุมไปถึงในส่วนของการอนุรักษ์ทรัพยากรการจัดการสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะแล้วก็การควบคุมการพัฒนาการท่องเที่ยวนะคะอย่างมีขอบเขตนะคะเพื่อให้ มันส่งผลกระทบน้อยที่สุดนะคะต่อการท่องเที่ยวแล้วก็ต่อสภาพแวดล้อมต่างๆนั่นเองนะคะสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะนั่นก็คือหัวข้อที่6นะคะคือไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ภูมิปัญญาหรือก็รวมไปถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะคะ ก็คือว่า วัฒนธรรมของแต่ละชุมชนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปนะคะแล้วก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นจุดเกิดนะคะของแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองนะคะเพราะว่าแต่ละท่องเที่ยวเนี่ยพอมีจุดเด่นอันนี้นะคะก็จะกลายเป็นว่าตรงนี้นะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มันแปลกใหม่กว่าที่อื่นนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะสนใจที่อยากจะไปนะคะก็คือเหมือนเกิดเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองนะคะสำหรับหัวข้อที่7นะคะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะก็ให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างคนและต่างวัฒนธรรมนั่นเองนะคะก็คือคนที่นักท่องเที่ยวนะคะที่เข้ามาเยือนนะคะก็คือจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะคะแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยเช่นกันนะคะคือต่างคนเนี่ยต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะแล้วก็ทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากที่จะลงมือปฏิบัตินะคะในกิจกรรมท่องเที่ยวนะคะว่าวิถีชีวิตในชุมชนเนี้ยจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เป็นฐานการเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับหัวข้อที่8นะคะก็คือเคารพในเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั่นเองนะคะก็คือ ต่อให้ทุกคนนะคะจะมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันหรือว่าประเพณีจากที่บ้านเนี่ยจะไม่เหมือนกันอย่างใดก็ตามนะคะคือการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเราจะเหมือนมีความอ่อนน้อมนะคะเพราะว่าเราจะต้องรักษาทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยเราจะต้องรักษานะคะเพราะฉะนั้นแล้วนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวที่ชุมชนเนี่ยจะต้องมีความอ่อนน้อมมากขึ้นนะคะแล้วก็เราจะไม่เกิดการเหยียดหยามหรือว่าดูถูกนะคะว่าใครเนี่ยเหนือกว่าใครนะคะเพราะว่าบางทีสถานะความเป็นอยู่หรือว่า สถานภาพเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะคะเราจะต้องเคารพซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ สำหรับหัวข้อที่9นะคะนั่นคือการจัดสรรผลประโยชน์นะคะก็คือรายได้เนี่ยที่เกิดจากการท่องเที่ยวนะคะก็คือเราควรจะมีการแบ่งสรรบางส่วนให้มันเหมาะสมนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าในชุมชนนี้เนี่ยมีการนำ เขาเรียกว่าเงินปันผลนะคะส่วนกลางนะคะมาทุกคนเนี่ยสามารถร่วมลงทุนด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วเงินปันผลเนี่ยมันก็ควรจะกระจายให้สู่ทุกคนแล้วก็ไม่มีการโกงกินเกิดขึ้นนั่นเองนะคะก็คือแล้วเราก็จะต้องมีการกำหนดราคาค่าบริการเนี่ยให้มันเหมาะสมนะคะให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็มันไม่โอเวอร์เกินไปนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องรู้สึกถึงความคุ้มค่านะคะกับการท่องเที่ยวด้วยเพราะว่านักท่องเที่ยวที่เขาเรียกว่าเป็นประเภทพวกชุมชนเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีกำลังที่จะใช้จ่ายพอขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเขาอยากมาเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วยนะคะแล้วก็ในหัวข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือในส่วนของการคืนกำไรสู่ชุมชนแล้วก็สังคมนั่นเองนะคะก็คือเราจะต้องมีการกระจายรายได้นะคะสู่สาธารณประโยชน์ของชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์กรหรือว่าเราจะนำไอ้เงินปันผลส่วนนี้มาพัฒนาในด้านอื่นๆให้มันอยู่เกิดขึ้นต่อไปนะคะหรือว่าจะเป็นการเกิดขึ้นสิ่งใหม่ในชุมชนนั่นเองนะคะแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นในเรื่องขององค์ประกอบนะคะของการจัดการของการท่องเที่ยวชุมชนนั่นเองนะคะจะมีอยู่ด้วยกัน4หัวข้อนะคะหัวข้อแรกเนี่ยคือองค์ประกอบด้านทรัพยากรธรรมชาติและก็วัฒนธรรมนั่นเองนะคะก็คือ การท่องเที่ยวเนี่ยที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวนะคะก็คือจะมีเอกลักษณ์นะคะเฉพาะตัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะรักษาตรงนั้นไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมเอ่ยธรรมชาติสิ่งแวดล้อมประเพณีต่างๆหรือประวัติศาสตร์นะคะเราควรทำให้มันเนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะคือชุมชนนี้สมมติถ้าเกิดมีครบทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะอนุรักษ์ไว้นะคะให้มันเกี่ยวข้องแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งหมดนะคะสำหรับหัวข้อที่2นะคะคือองค์ประกอบของชุมชนนะคะการท่องเที่ยวของชุมชนเนี่ยก็คือจะมีการวางแผนก็คือวางแผนเอาไว้นะคะว่าควรจะเป็นแบบไหนนะคะเราจะต้องมีการติดตามผลนะคะตรวจสอบตลอดนะคะถ้าเกิดว่าตรงไหนมีการเสียหายเนี่ยเราก็ควรที่จะบำรุงรักษาไม่ควรปล่อยปละละเลยนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไปเหยียบต้นไม้ที่มันตายเนี่ยเราก็ไม่ควรปล่อยปละละเลยนะคะเราควรที่จะบำรุงรักษามันนะคะแล้วมันจะทำให้ เกิดประโยชน์ในท้องถิ่นนะคะแล้วก็ทำให้ทรัพยากรเนี่ยยังคงอยู่นะคะและยังทำให้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็ยังมีการกระจายรายได้ได้อีกด้วยนะคะ สำหรับหัวข้อที่3นะคะนั่นคือองค์ประกอบด้านการจัดการนะคะ องค์ประกอบด้านการจัดการเนี่ยก็คือการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อคนในชุมชนสังคมนะคะแล้วก็จะมีการครอบคลุมไปถึงการรักษาทรัพยากรในท้องถิ่นด้วยนะคะก็คือ ไม่ว่าเราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะเข้าไปท่องเที่ยวในแบบไหนนะคะเราก็ควรจะมีขอบเขตนะคะไม่ควรที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าเรามองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นป่าสงวนเราไม่สมควรที่จะเข้าได้นะคะเราก็ไม่สมควรที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้านะคะเราควรที่จะมีขอบเขตแล้วก็ควรที่จะอธิบายให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะบางทีอาจจะเป็นพืชหายากหรืออะไรแบบนี้นะคะสำหรับองค์ประกอบสุดท้ายเนี่ยก็คือองค์ประกอบด้านการเรียนรู้นั่นเองนะคะองค์ประกอบด้านการเรียนรู้นะคะก็คือจะมีการ ศึกษานะคะมีความหมายเกี่ยวกับเอกลักษณ์อัตลักษณ์ภูมิปัญญาหรือว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยที่นักท่องเที่ยวอยากรู้นะคะเราควรที่จะบอกนักท่องเที่ยวนะคะบอกเล่าให้ทั้งหมดนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยก็อยากที่จะทราบนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีความเป็นอยู่ยังไงนะคะสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะคะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเป็นยังไงนะคะเพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้สึกเกิดความประทับใจนะคะแล้วก็ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยก็จะได้เหมือนกับว่าพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรักใน สิ่งแวดล้อมรักในการอนุรักษ์ธรรมชาตินั่นเองค่ะเดี๋ยวถัดมานะคะจะเป็นการยกตัวอย่างชุมชนนะคะว่าชุมชนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันที่เนยยกตัวอย่างมานะคะก็จะเป็นชุมชนดอยผาฮีนะคะอยู่ที่เชียงรายนั่นเองนะคะชุมชนนี้นะคะต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชุมชนของหมู่บ้านกาแฟนะคะซึ่งก็คือเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะคะซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกาแฟสายพันธุ์นี้เป็นอย่างดีนะคะที่นี่เนี่ยมันเริ่มมาจากที่ว่าตอนแรกที่เชียงรายเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับว่าทำไร่เลื่อนลอยนะคะมีการปลูกฝิ่นเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะและทีนี้เนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะเขาเนี่ยได้เล็งเห็นว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันไม่ดีแน่ๆซึ่งท่านไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะท่านก็เลยได้ลงมานะคะแล้วก็เหมือนกับว่าได้นำเมล็ดพันธุ์กาแฟพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยให้ลองมาปลูกดูนะคะทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านยังไม่ได้เปิดการยอมรับมากนะคะเพราะว่าคิดว่ามันอาจจะทำรายได้ให้กับตัวเองเนี่ยไม่มากเท่ากับการปลูกฝิ่นหรือว่าการทำไร่เลื่อนลอยก็ได้นะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็จะมีบางกลุ่มเนี่ยที่อยากลองดูนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากทำสิ่งที่มันผิดกฎหมาย ก็เลยได้มีการเริ่มปลูกกาแฟนะคะพอเริ่มปลูกกาแฟเนี่ยปรากฏว่าผลตอบรับเนี่ยมันดีนะคะเพราะว่า กาแฟพันธุ์อาราบิก้านะคะคือเป็นกาแฟที่เรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีสุดในประเทศไทยของเราณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็ ที่ชุมชนดอยผาฮีเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าพอตัวเองเริ่มผันตัวเนี่ยมาทำกาแฟเนี่ย เหมือนเริ่มจับทางได้แล้วนะคะว่าตัวเองควรจะทำอะไรแบบไหนแล้วก็มีการส่งออกต่างประเทศด้วยนะคะทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่านำไอ้จุดตรงนี้เล็กๆนะคะนำมาทำการเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนนั่นเองนะคะโดยชุมชนดอยผาฮีเนี่ยเขาได้เปิดการท่องเที่ยวขึ้นมานะคะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำกาแฟทั้งหมดนะคะตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บเมล็ดนะคะไปจนถึงสิ้นสุดนะคะของการทำกาแฟเลยนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวที่นี่นะคะตั้งแต่เดินทางเข้ามาเนี่ยจะได้กลิ่นกาแฟต้องตีขึ้นจมูกมาเลยนะคะเพราะว่าทุกบ้านหลังคาบ้านเนี่ยจะมีการตากกาแฟไว้ทั่วทุกบ้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบนหลังคาหรือว่าตรงบริเวณทางเท้านะคะแต่ว่าที่นี่นะคะต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ เขาเรียกว่าไม่อำนวยความสะดวกนะคะก็ต่อผู้สูงอายุเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันจะเป็นเนินขึ้นไปด้านบนนะคะเพราะว่ามันยังไม่มีแบบทางลาดชันหรือว่าเครื่องมือที่ทำให้นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนักท่องเที่ยวนะคะควรจะเป็น วัยที่แบบ เหมาะสมในการที่จะเดินขึ้นนะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกคอกาแฟแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆนะคะเมื่อเราเดินขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถนะคะไปติดต่อได้เลยว่าเนี่ยอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำกาแฟโดยตรงเลยว่าทำแบบไหนทำไมถึงประสบความสำเร็จหรือว่าอยากรู้นะคะเกี่ยวกับ ว่าก่อนที่จะเกิดมาเป็นกาแฟเนี่ยเกิดมาได้ยังไงนะคะที่นี่นะคะผู้ใหญ่บ้านเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะพร้อมที่จะให้ข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีโฮมสเตย์เนี่ยที่รองรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่า5หมู่บ้านด้วยซ้ำนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็พอนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บกาแฟนะคะแล้วก็ไปจนถึงการผลิตเอ่ยการอะไรเอ่ยนะคะตรงที่นี่นะคะเขาจะผลิตกาแฟที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยก่อนที่เขาจะทำกาแฟนะคะคือเขาจะมีเครื่องนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเอาเมล็ดกาแฟเนี่ยใส่เข้าไปเป็นกรวยนะคะแล้วก็เอาไปผิงไฟแบบนี้นะคะแล้วก็จะทำการพรมน้ำเนี่ยลงไปนะคะพอพรมน้ำลงไปปุ๊บจะทำให้น้ำกาแฟเนี่ยมันไหลหยดลงมานะคะอันนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนการทำกาแฟโบราณนะคะที่คนที่เนี่ยเขายังทำอยู่นะคะแล้วก็จะนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเลือกระดับได้เลยนะคะว่าตัวเองอยากได้เข้มหรืออ่อนมากแค่ไหนแล้วก็สายพันธุ์ที่นี่เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับผลไม้นะคะเพราะว่ามีความหวานกลิ่นหอมนะคะเพราะว่ามันเติบโตมาจากต้นเชอร์รี่นั่นเองนะคะการที่เราปลูกเมล็ดกาแฟนะคะแล้วตรงแถบนั้นเนี่ยจะมีบริเวณที่เป็นผลไม้อยู่ด้วยเนี่ยจะทำให้กาแฟนะคะซึมซับ เขาเรียกว่ากลิ่นหรือว่าต้นไม้เหล่านั้นเนี่ยมาด้วยนะคะทำให้เกิดเป็นกลิ่นกาแฟที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาด้วยนะคะในที่นี้นะคะเมื่อ การทำกาแฟตัวนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมีการพักโฮมสเตย์นะคะโฮมสเตย์ที่นี่นะคะราคาไม่แพงมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้นะคะสมมติถ้าเกิดว่าอยากทราบว่าตอนนี้เนี่ยสามารถเข้าไปพักได้หรือเปล่าเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อก่อนได้เลยเพราะว่าที่นี่เขาจะไม่รับนักท่องเที่ยวเกินขนาดนะคะแล้วก็จะมีการดริปกาแฟเองด้วยนะคะแล้วก็จะมีการชมทะเลหมอกด้วยนะคะซึ่งกิจกรรมที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะคะแล้วก็จะมีตลาดยามเช้าด้วยแล้วก็แต่ว่ากิจกรรมที่นี่ที่เด่นที่สุดนะคะก็จะเป็นในเรื่องของกาแฟนะคะเพราะว่าเป็นหมู่บ้านกาแฟนั่นเองนะคะสำหรับการจัดการถ้าถามว่าการจัดการที่นี่การจัดการยังไงนะคะการจัดการของที่นี่นะคะจะได้รับความร่วมมือนะคะจากหลายภาคพื้นส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนในชุมชนด้วยกันเองหรือว่าในส่วนของภาครัฐและเอกชนนะคะได้เข้ามาพัฒนาที่นี่ด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่าได้ทำกาแฟในส่งออกไปหลายๆพื้นที่นะคะก็เลยได้มีผู้คนเนี่ยมาจัดการตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ การจัดการของที่นี่นะคะก็คือเหมือนกับว่าอยู่กันเป็นระบบ ของชุมชนเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะคะก็อย่าลืมไปลองท่องเที่ยวสถานที่นี้นะคะดอยผาฮีจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะข้อมูลที่เนยได้พูดไปทั้งหมดนะคะก็ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ